<laughs> หน้าตามึงดูไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะไอ้หนู <laughs> ผ้าอ้อมและนมผงเริ่มขาดแคลนใน United States เชี่ย จริงจังปะนี่ แม้ว่าจะเกิดการขาดแคลนมากมายใน ยู เอส ก็เถอะนะ แต่ว่าทางรัฐบาลเนี่ยก็ยังเพิกเฉยและก็ มัวแต่สนใจโดยการให้ความช่วยเหลือในสงครามทำให้เกิดการประท้วงขึ้น โอ้ my god no Iran no Ukraine only ยู เอส เอ Hell no หนุ่มน้อยผู้ชื่อนิกเนี่ยเบื่อเต็มทนแล้วกับ <laughs> การที่เขาไม่มีนมแล้วก็ผ้าอ้อมสุดท้ายเขาเลยที่จะหยิบปืนขึ้นมาแล้วก็ก่อสงครามด้วยตัวเขาเอง ใจเย็นนะไอ้หนู ดับเบิลยู เอ ดี เพื่อเดินแล้วก็ชิปเพื่อวิ่ง D เพื่อ โอ้ชิต เฮ้ย มี take cover ได้ด้วยโอ้โหเกม เฮ้ย โอ้โห ไอสัตว์มา นมก็ไม่มีให้กูผ้าอ้อมก็ไม่มีกูขี้ติดผ้าอ้อมมาหลายวันแล้วเนี่ยเหลืองเลยเนี่ยมึง มึงมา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 ไอสัตว์กิ่งมาจากไหน เจอหนุ่มน้อยฟันน้ำนมเข้าไปดิศาสตร์ <laughs> โอ้โหแล้วเพลงมึงอย่างบิวอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ย วัยรุ่นฟันน้ำนม <laughs> ไอ้ถ้าวิ่ง อ๋อ ไปแล้วกูไปหาแล้วพ่ออ้อมอยู่ไหนเอาพ่อไหมกู ขอนมผงด้วย ไปทางไหนวะเนี่ยเฮีย ไอ้หนูน้อย take cover ก่อนเลยกูเฮ้ยมัน take cover ไม่ได้ว่ะตรงนี้ กด C เพื่อนั่งได้ฮะแล้วก็เฮ้ย เย็ดเม มึงมาดิมึงอยู่ไหนอยู่ไหน ทหารยูเครนไอสัตว์นี่ โอ้ย ปีนเกลียวอะไรสัตว์มึง ไม่ดูเด็กไม่ดูเด็กเด็กมันปีนเกลียวด้วยเนี่ย หายโตไปนี่แหละอนาคตของชาติโอ้โห ไอ้นิก ไอ้ไอ้หนูนิกอ่ะเอาพ่ออ้อมก่อนฮะ เอาไงวะเนี่ย เฮ้ยมันหลุดยังไงอ่ะ โอ้ยขี้ติดตัวมาหลายวันได้เปลี่ยนสักทีนึง แล้วมันมีได้ไงวะเนี่ยโอเคไปต่อฮะเฮ้ยตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นผมเห็นแล้ว ผ้าอ้อมใช่ปะโอเคผ้าอ้อมฮะ อะไรเนี่ยภารกิจครูเก็บผ้าอ้อมเหรอ เฮีย ไอ้หนูนี่มันใจจริงว่ะ เออพ่อแม่นี่ไม่ต้องไม่ต้องการและช้าเกินไม่ไม่ไม่ได้ โอ้เดี๋ยวทหารเชี่ยอะไรมึงพ่อพ่ออ้อมเนี่ยฮะฮะ เป็นเชี่ยอะไรพ่ออ้อมเป็นเชี่ยอะไร กูขี้ติดตัวยังไม่ได้ล้างเลยเนี่ย พ่ออ้อมไหมกู เอ้ยจะยิงจะยิงจะยิงอย่าอย่าอย่าไอ้น้อง พี่อาจร้อนๆมาก่อนน้องอีก เฮ้ยกูตัวกูอายุเท่าไหร่เนี่ยเฮ้ย คุมปืนอย่างกับทหารผ่านศึก แรงถีบนี่ไม่มีฮะ บอกเลยว่าระดับนี้นี่คือ หน่วยรบเฮ้ยมีเออ arcade zone แต่ไม่น่าจะมีอะไรนะโอ้โหเพลงมันบิวมากเลยอ่ะเราคุณรีบไปกันดีกว่าฮะเพลงมันมันมากได้เวลาไปชั้นสองนี่นี่คือมึงบุกห้างเลยเหรอ เฮ้ย ลากหัวลากหัวไปดีโอ้โหนัดเดียวเคี้ยวโปเต้ อย่ามาซ่ากับพี่ หัดดูรุ่นด้วยนาง พันคนละเบอร์เลย นี่กูเบอร์ไหนเนี่ย มาซาลอนฮะไอ้เหี้ยเฮ้ยร้านซักสระ <coughs> ร้านซักร้านสระหัวมีมีผ้าอ้อมได้ไงเนี่ย นี่มันหน่วยพิทักษ์ผ้าอ้อมนี่หว่าหน่วยพิทักษ์แพมเพิร์ส พวกนี้ บังอาจบังอาจ มันเหมือนกูจะไปก่อสงครามหรือว่าไปปฏิวัติประเทศอะไรสักอย่างเลยอะเพียงมันบิ้วมากเลยอะ มันมันมากด้วยนะ ทหารยังไม่ยิงผมเลยฮะแต่กูไม่คนตัวยังไม่โดนโดนยิงหรอกเออมาเถอะมาเถอะ ยิงกูดิ ยิงกูหน่อยเถอะ ถ้ามันไม่ยิงเลยนะเฮ้ยยิงแล้วไอ้เหี้ย เออ ดูว่าจะไม่ยิงซะแล้วอ่ะมาขอซะหน่อย เฮ้ยเอา เฮ้ยเนื้อเรื่องต่อไป What กองทัพได้ส่ง เหล่าทหารมาฆ่านิก <laughs> แต่ว่านิกเนี่ยก็ไม่ยอมที่จะหยุดอ่า trying to get the right โอ้โหไม่ยอมที่จะหยุดเพื่อที่จะเรียกทวงคืนความยุติธรรมให้กับหนูน้อยในอเมริกัน Hell no ขอบคุณมากเลยนิก นายมันคือฮีโร่ของจริง โอ้โหนี่กูก่อการร้ายแล้วเนี่ย take cover ฮะกด E เพื่อโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลับไปก่อนกลับไปก่อนกลับไปก่อนใจเย็นๆ take cover โผล่มายิง โผล่มายิงนี่ไอสัตว์มึงอย่าไว้กับกูเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันยิงโดนหัวกูได้เหรอไอ้เชี่ยเฮ้ยหัวโล้นๆนี่มันโผล่ cover ไปนะเนี่ยดูดิ ยิงเฉี่ยวหัวเจ๋งว่ะเกมนี้ Game of the Year เลยเนี่ย <laughs> Game of the Year ปีสองพัน เอ่อสองพันยี่สิบสามใช่ไหมไอ้เหี้ยกูโอ้ย กูไม่ take กูไม่ take cover แล้วกูยิงเลยแล้วกัน เชี่ยมันถึกว่ะมันถึกว่ะมันถึกว่ะ เออมัน take cover ไม่ได้ take cover ไม่ได้เหรอมัน take cover ไม่ได้ ไม่ take แล้วกูไม่เข้าแล้วกันบังอะ ยิงอย่างเดียว ยิงผมเอากูยิง ยิงระยะไกลได้ไหม เฮ้ยได้ด้วยเอ้ยโหหัวนัดเดียวหัวนัดเดียว นี่ไอ้สัตว์นี่ Hitman แล้วกูอะ นี่แหละฮะเป็นคือร่างของ พ่อหนุ่ม Hitman หัวโล้นใช่ไหมตอนยังเด็กอยู่เออ เดี๋ยวโตไปสักพักนี่คงจะมีบาร์โค้ดโผล่ขึ้นมานี่แหละครับโดนจับไปไอ้นี่ จับไปใส่บาร์โค้ดแล้วก็ไม่ต้องฝึกอะไรฮะไปเป็นนักฆ่าได้เลย โอ้โห ชีวิตมึงโลดแล่นยังวะ นี่แหละฮะ ชีวิตนักฆ่า พวกนี้ไอ้พวกนี้ โอ้โหยต่อให้หมดเลยต่อให้หมดเลย ไอ้เฮียหน่วยพิทักษ์ผ้าอ้อม มึงพิทักษ์ทำไมวะกูถามหน่อยหรือว่าพ่ออ้อมมึงบังเอิญมาอยู่จุดนี้เฉยกูเลยแบบต้องโผล่มาหรือยังไงถ้ากูไม่เปลี่ยน เฮ้ยไปแล้วฮะถ้ากูไม่เปลี่ยนนี่คือกูจะเป็นยังไงวะขี้ติดตัวหรือเงี้ยเหรอ นี่เนี่ยเอ่อพยายามที่จะเข้าไปในสนามบิน military base เพื่อที่จะไปหยุดการส่ง ส่งไอ้นี่ฮะส่งประมาณว่าส่งของเพื่อทำสงครามน่ะที่อเมริกาพยายามจะส่งไปที่เพื่อที่จะเข้าร่วมในสงครามฮะเย็ดเข้ นี่มึงไม่ได้ทวงคืนความยุติธรรมให้เด็กน้อยในอเมริกานี่มึงแบบทวงคืนสันติสุขให้ประเทศเลยเหรอ เนี่ย respect Part F to pay respect มาเลยฮะนิกหนุ่มน้อยมาอนาคตไกลนี่นี่นี่ไอสัตว์มึงจะส่งของไปทำสงครามเหรอฮะฮะมึงส่งไม่ขึ้นไหมกูก่อนกูหาขอนมด้วยกันนี่เฮียหิวนมแล้ว หิวนมได้เปรต ผมดูดิอันนี้มันจะส่งไปทำสงครามในยูเครนนะ ที่มันกำลังปะทุปะทุในตอนนี้แต่มันก็เงียบลงแล้วนะ แล้วไอ้หนูเออผมว่าที่มันเงียบลงเนี่ยเพราะว่าไอ้หนูนิกมันเข้าไปไอ้นี่แน่เลยฮะเข้าไปจัดการแน่เลย แต่ว่ารัฐบาลปิดข่าวไงไม่งั้นนี่คือคงจะแตกตื่นว่าไอ้หนูนิกนี่มันมีจริงเหรอวะเนี่ยอะไรประมาณนี้ แต่เกมนี้ฮะเป็นแบบคนสร้างนี่ไม่ต้องเป็นพ่อของไอ้หนูนิกแน่เลยแล้วก็แบบรู้ความจริงเพราะลูกแม่งติดต่อจากโทร โทรศัพท์มาหาอะไรประมาณนี้ไง เฮีย แล้วพ่อก็พยายามที่จะสื่อเกมนี้ออกมาฮะเพื่อที่จะส่งไปหาลูกเขาที่ตอนนี้กำลังทำภารกิจอยู่ แล้วเขาเหี้ยกู ดมกาว มา อืมอืมอืมเล็งหัวอย่างเดียว ผมยังไม่เคยกิ้งเลยอ่ะเนี่ยโอ้โหมันกิ้งได้นี่หว่าแบบ แม่งทนวิ่งเหนื่อยด้วยแล้วก็ไปไปเร็วด้วยเอ้าเฮ้ย หลังถลอกหมดแล้ว หนูนี่กู นี่เข้ารายการ Super Ten ได้เลยเนี่ยเฮียไม่ใช่ Super Ten แล้วอันนี้มัน น้อยกว่า ten อีกนะซุป Super Five เลยไหม ดูทรงแล้วยัง ยังไม่กี่เดือนเองเนี่ยไม่กี่ปีเองเนี่ย กรรมการร้องไห้นะเห็นที่มาที่ไปเนี่ยเฮีย ประวัติไม่ธรรมดา มาแล้วเป็นเพื่อนของฉัน โอ้โห นี่มึงขนส่งแพมเพิร์สกันข้ามประเทศด้วยเหรอ น่าจะส่งไปช่วยเด็กในยูเครนนะที่กำลังขาดแคลนนะเนาะเออส่งไปพร้อมกับไอ้เฮีย ของพวกนั้นเหรอข้างหลังนี่เหรอ และแพมเพิร์สคือสำคัญสุดเลยนะยัดยัดเข้าไปในสุด โอ้เย่ อีกกี่ด่านเนี่ย เฮ้ย ยังไม่จบว่ะ นิกเนี่ยทำสำเร็จแล้วก็ทำให้อเมริกาเนี่ย ไม่สามารถที่จะเอ่อเก็บภาษีหรอ จากการนำอาวุธสงครามเข้าไปในประเทศที่ก่อสงครามใช่ไหมเย็ดเค ในขณะที่ผมเนี่ยไม่มีนมกับผ้าอ้อม แต่ทำไมพวกคุณเนี่ยถึงเอาเงินไปลงทุนกับของที่ทำสงครามล่ะครับ อืมนี่คือเสียงจากหนูน้อยนิกฮะที่ส่งถึงชาวอเมริกา ไม่ได้ต้องบอกว่าส่งถึงรัฐบาลอเมริกา แล้วก็ยังไงต่อ อ้าว Hammer Game Studio ผมว่านี่มันเบียดจากเรื่องจริงได้เลยอ่ะ มันมีเขียนตรงไหนว่า มีเขาคงจะเรื่องจริงไหมเนี่ย <laughs> ไอ้หนูน้อยนิก respect ฮะ นี่มันกิ๊กใกล้ฉาดที่ชัดเลยไอเด็กคนนี้ ก็โอเคสำหรับวันนี้กับเกม Gears of Babies ไอ้เหี้ย <laughs> มันมีล้อมาจากชื่อเกมอื่นด้วยอ่ะเนี่ย Dipper and Mew โอ้โหนี่เกมนี้เกมนึงที่ผมไปเจอมา คุณได้ยินเสียงนั้นไหมฮะ เสียงแห่งความยินดีฮะ แม้แต่หมาข้างบ้านที่ได้ยินผมเล่นเกมนี้อยู่ก็ยังแบบปลื้มปิติ ถ้าไม่ได้ยินก็ไม่เป็นไรไอ้เหี้ยข้ามไปแล้วกัน <laughs> เกิดว่าสำหรับคนที่อยากไปลองเล่นดูก็ลิงก์ในคลิปเลยฮะไปเอาใจช่วยกับไอ้หนูนิกกันได้อู้น่าเศร้ามากเลยอุ้ยหนูน้อย อย่างไรก็ได้นมเอ่อได้แพมเพิร์สไปใส่นะ แต่นมไม่มีนะไอ้เช่นไหนว่านมกู เออ เกมเกมนี้สอนให้รู้ว่า เวลาที่แพมเพิร์สกับนมไม่มีเนี่ยก็ต้องรีบลงทุนนะฮะ ไม่งั้นเนี่ยคือจะมีเด็กออกมาก่อการร้ายนะน่ากลัวน่ากลัวเหี้ยไปละสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม
I ain't your average sicko. I'm dead, just like disco. My bank account is zero, zero, zero. Oh no, I think I need a hero. I don't have no ego, cause I'm spinning out now.